สวัสดีครับ มาจากสุดท้ายมาแล้วครับ วันนี้ครับก็เป็น Morning Talk ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่ะวันนี้เป้ก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่กันนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตสินค้าในร้านกันมานานแล้วนะครับ สินค้าที่เข้าใหม่นะครับ วันนี้จะเป็นไฟท้ายยี่ห้อมิลก้านะครับ เป็นไฟแบบออโต้นะครับ ตอนนี้ไฟตัวนี้ standby อยู่นะครับ จะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่แป๊บๆตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าเราขยับรถนะครับ มันก็จะติดเอง อ่า นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดกระพริบได้นะครับ หลายแบบเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราขี่รถมาแล้วเราชะลอความเร็วนะครับ ข้างในจะมี Kinetic Sensor อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด อ่ะ ถอดมาให้ดูนะครับ จำลองนะครับว่ารถกำลังวิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้รถกำลังวิ่งนะครับ อืม ปึ๊บ พอวิ่งมาแล้วรถมันเบรกนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไฟเบรกขึ้นมานะครับ ซึ่งใช้ response time ประมาณหนึ่งวินาทีนะครับ แต่ใช้เวลาหนึ่งวินาทีเนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงพอการใช้งานประจำวันบนถนนนะครับ ก็คือเราจะเห็นเราว่าเราชะลอความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา <coughs> จอดรถทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าโหมด standby เองไปเลยนะครับ ก็คือประหยัดไฟนะครับ ดับไปเลย แล้วพอเราจะหยิบขึ้นมาขี่แบบเมื่อกี้ปุ๊บรถไฟก็ติดเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขี่นานนะครับ เราก็สามารถปิดสวิตช์ได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มอันนี้แช่ไว้นะครับ ก็จะ shutdown mode ไปเลย มันก็จะไม่ประหยัดไม่ไม่เปลืองแบตเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอันนึงก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ติดใต้อานได้นะครับสำหรับจักรยานซิ่งๆเนี่ยคิดว่าควรมีไว้นะครับแจ๋วมากตัวนี้นะครับแนะนำเลยถ้าชาร์จแบตก็ใส่ง่ายนะครับ ก็ไขเกลียวออกมาครับจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ครับ ก็ชาร์จแบตตรงนี้ ตอนเสียบชาร์จแบตไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับเตือนว่ากำลังชาร์จอยู่ พอชาร์จเต็มปุ๊บไฟจะติดแช่ไว้นะครับ ตรงนี้O-ring กันน้ำเข้านะครับงั้นการไปขี่เจอฝนเจอโคลนเจออะไร ก็น้ำไม่เข้าชัวร์นะครับ ตัวแรกครับอย่างรวดเร็วนะครับผม วันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ากระติก CamelBak นะครับ รุ่น Podium Chill นะครับ ตัวนี้ชื่อบอกแล้วว่าขี่ใช้แล้วได้ขึ้นโพเดียมชัวร์นะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็คือเก็บความเย็นได้นะครับ อ่าสำหรับตัว CamelBak Podium Chill เนี่ยก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับทำให้น้ำมันเย็นได้นานอยู่นะครับ แล้วก็เป็นวาล์วสองชั้นนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้เลยคือว่าอาจจะไว้รถไว้อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้ขี่นะครับ สามารถบิดล็อกวาล์วได้ครับ ถ้าบิดล็อกวาล์วไว้แล้วเนี่ย คือยังไงน้ำก็จะไม่ออกแน่นอนนะครับ แต่ว่าสำหรับการใช้งานที่เราขี่รถอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะบิดมาที่ Open นะครับ อันนี้เทน้ำก็จะไม่ออกนะครับซึ่งเราจะบีบมันนะครับ เดี๋ยวเราสาธิตที่ดูนะครับ เนี่ยน้ำไม่ออกนะครับ บีบแรงๆออกนะครับอย่างเงี้ยเข้าไปไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ ดีครับสำหรับคนที่ชอบกระติกแบบบีบนะครับ มันก็จะทำให้คุณ เก็บน้ำเย็นๆไว้กินได้นานๆนะครับ วาล์วนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ใบหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายครับวันนี้เราคงไม่คุยอะไรมากนะครับ บันไดพับนะครับ ตัวนี้พอดีของ วี พี เขาปรับแบบนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบที่กระทุ้งทั้งตัวเพื่อพับนะครับ ตอนนี้ก็ เขา เป็นแบบนี้กันแล้ว ก็คือแบบที่ใช้นิ้วเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจริงไม่ใช่ของใหม่อะไรหรอก แต่ว่าล็อตใหม่เข้ามาเป็นแบบนี้แล้ว ข้อดีของระบบนี้คือมันจะพับกางง่ายขึ้น ของเดิมคือต้องจับทั้งตัวดันเข้าไปเพื่อบิดล็อกนะครับ อาจจะมีทำให้คนที่มือเล็กนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างลำบาก ตัวนี้เนี่ยก็จะง่ายแล้วก็นิ้วแค่เกี่ยวไปปุ๊บโยก คอจะกลางก็ดันออกไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวหนึ่งก็สามคู่หนึ่งสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจจักรยานเอ่อบันไดที่พับได้ครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้นนะครับ ก็เริ่มต้นกับตัวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใคร อยากเปลี่ยนก็ลองดูนะครับ ช่วงนี้ก็ แฟนบอลหลายๆคนก็คง ได้ฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ก็เราในฐานะที่เป็นเชลซีก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ กีฬาแพ้มีชนะนะครับ ปีหน้าเราก็พยายามใหม่นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ เป็นศึกที่ดุเดือดนะครับ เพราะทุกทีมเนี่ยต้องลุ้นอยู่นะครับ ไม่ว่าทีมผมเองหรือว่าทีมอื่นนะครับ ที่ต้องแย่งโควต้าไปแชมเปี้ยนลีกกันนะครับ ก็สู้ถึงนัดสุดท้ายนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ สู้ๆครับผม ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็หลายคนก็อาจจะมีความลำบากนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็ สู้ๆกันนะครับไอเฮียเป็นกำลังใจให้ผมนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ